สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชี้แจง ดราม่าหลวงปู่แสง หมอปลาขอพูดบ้าง หลังเจอกระแสตีกลับ ดราม่าหลวงปู่แสง จากกรณีมีหญิงสาวร้องเรียนต่อนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา มือปราบสัมภเวสี ให้ตรวจสอบหลวงปู่ชื่อดัง วัดป่าแห่งหนึ่ง อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร โดยมีคลิปช่วงเกิดเหตุเป็นหลักฐาน ภายในคลิปจะเห็นหลวงปู่พร้อมลูกศิษย์ชายสามคนนั่งประกบ เมื่อญาติโยมผู้หญิงเข้ามากราบไหว้จะถูกเรียกเข้าไปใกล้ๆ ก่อนพระชราที่ถูกกล่าวหาจะพยายามทั้งลูบหัวโอบกอดและพยายามดึงเข้าไปหอมแก้ม นอกจากนี้ลูกศิษย์ยังดื่มฉี่โชว์ด้วยความศรัทธา ต่อมาเกิดกระแสกล่าวหาว่าหมอปลาและฝ่ายผู้หญิงจัดฉากทำให้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในอีกมุมตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น สำหรับความคืบหน้าวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกห้า หมอปลาชี้แจงว่าเรื่องนี้ได้มีผู้เสียหายร้องเรียนและส่งคลิปมา จึงไปพร้อมผอ.สำนักพุทธเพื่อสอบถามว่าจากที่ผู้เสียหายร้องเรียนมามีข้อเท็จจริงขนาดไหน จากที่เห็นคลิปทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าจัดฉากหรือไม่ ยืนยันไม่ได้จัดฉาก ถ้าเราจัดฉากจะมีผู้เสียหายร้องเรียนมาเรื่อยๆได้อย่างไร ผู้เสียหายบางรายก็ส่งคลิปมา หมอปลาชี้แจงว่า แต่ที่ประเด็นบานปลาย เพราะพระที่อยู่ข้างๆอวดอ้างอุตริเองว่าหลวงปู่สามารถรักษามะเร็ง อุจจาระและปัสสาวะ หรือร่างกายหลวงปู่เป็นพระธาตุทำให้เรื่องบานปลาย หากไม่เชื่อสามารถสอบถามสำนักพุทธได้เลย เพราะผอ.สำนักพุทธเข้าร่วมตรวจสอบด้วย แต่เมื่อมีคนบอกหมอปลาว่าจัดฉาก ถ้าจัดฉากจะมีคนร้องเรียนมาเรื่อยๆได้อย่างไร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ